ทำอะไรคะเนี่ย
เอาอันนี้จ้ะ
เอาอันนี้เหรอ
เอาอันนี้
โอ้โห มีพับ พับไปไหนคะเนี่ย
จะเอาไป
พับไปไหนคะเนี่ย
เอากระเป๋ามาหมดแล้ว
อันนั้นไปฟ้องมาแล้ว นี่ตัวฟ้องอยู่นี่ <laughs> ไหนเฮ้ย เข้ากับชุดไหมคะ เข้าเหรอ เข้ากับชุดไหมคะ โอเค ไปงานได้ยัง
น้องอีกไอ้
ไปงานได้ยังคะ ไปงานได้แล้วนะ โอเค
อันนี้น้อง
แล้วชุดสโนไวท์ล่ะเอาไหมสโนไวท์เนี่ย เร็ว เดี๋ยวค่อยไปหาคนแคะข้างหน้านะ เอาสโนไวท์ไหมคะ เจด้าเนี่ยสโนไวท์ ทำไมสวยๆ
ตัวนี้
ตัวนี้ใคร
ตัวนี้เสียตัวนี้อันนี้อันนี้เมียอันนี้หมา
มามาอยู่นี่เหรอ แล้วเจด้าอยู่ไหนนะคะ เอาตัวนี้เจด้า เออ เหมือนกันเลยนะ
อันนี้หมา
มา
อันนี้หมา อันนี้เมียอันนี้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 
อันนี้เฮีย
อันนี้
ใคร
อันนี้ อันนี้เจกับ
เจ๊ครับ
อันนี้เสีย
<laughs> เจด้าอยู่นี่ อ๋อ สวยไหมคะ
สวย
สวย ด้ากระเป๋าไปไหนคะเนี่ย
จะไป
ไปโรงเรียน เอาด้าไปเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เอาไปโชว์โรงเรียนที่โรงเรียนเฮียหรือเปล่า เออ <laughs> แฮเราได้กินนมเหรอ ได้กินน้ำเหรอ
เจ็บ เจ็บ